กรมบัญชีกลางได้อัปเดตสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยสรุปก็จะมีเงินเข้าให้สองรอบด้วยกัน ซึ่งจะเป็นค่าใช้จ่ายที่โอนให้อย่างต่อเนื่อง กับผู้ที่มีสิทธิ์ที่สามารถใช้สิทธิ์ผ่านบัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ด อันเป็นเรื่องที่รัฐเองก็ได้ช่วยเหลือมาอย่างต่อเนื่องเช่นกัน เงินเข้ารอบที่หนึ่งแม้ว่าจะเป็นวงเงินที่ไม่สามารถจะถอนเป็นเงินสดและก็ไม่สามารถสะสมในเดือนถัดไปได้ก็ตาม แต่ก็สามารถจะนำไปซื้อสินค้าได้นะ สามร้อย บาทต่อเดือน จ่ายให้ทุกวันที่หนึ่งของทุกเดือนอยู่แล้วไหนจะมีค่าส่วนลดค่าก๊าซหุงต้ม แปดสิบ บาทต่อคนต่อ สาม เดือน และไหนจะมีค่าเดินทางอีก เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อคนต่อเดือน สำหรับเป็นค่าเดินทางผ่านระบบขนส่งสาธารณะ ซึ่งคนส่วนใหญ่ก็มักจะใช้สิทธิ์ก็เพียงแค่วงเงินซื้อสินค้าเป็นหลัก ส่วนสิทธิ์อื่นๆสามารถใช้ได้นะ และขอให้ไปใช้สิทธิ์กันบ้าง และเงินเข้ารอบที่สองจะเป็นการโอนเงินสดนะเข้าบัญชีธนาคารโดยตรง ซึ่งโอนให้ในวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เงินส่วนนี้จะเป็นเงินเพิ่มเบี้ยความพิการ สองร้อย บาท ที่ให้เฉพาะผู้พิการที่ได้รับเบี้ยความพิการอยู่แล้วเดือนละ แปดร้อย บาทนั่นเอง